ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาเปิดรายการกันที่บางแสนเป็นคาเฟ่ที่แบบเขานิยมไปกันเยอะมากจะเป็นคาเฟ่อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคน Higher, can was your desire? Near, she's young paradise. You're yeah. beautiful, girl, can't you see? God, I'm not a girl, can't you see?